วันนี้มาตอบคอมเมนต์นี้ค่ะนะคะ อยากจะโต้ตอบแบบนิ่มๆแต่เจ็บนะคะกับเพื่อนร่วมงานผู้ชายที่ชอบพูดล้ำเส้นนะคะ คนถามนี่น่าจะเป็นวัยรุ่นหน่อยนะเพราะวัยรุ่นวัยรุ่นจีบกันอะไรประมาณนี้คืออาจจะพูดไม่เข้าหูเราแล้วพูดแล้วเราเฮ้ยเราไม่ตลกด้วยนะคะ ก็อืมลองเอาประโยคแบบนี้ไปพูดก็ได้ค่ะ Was du mir gesagt hast นะที่เธอพูดอะไรกับฉันเนี่ยนะคะอ่า ist nicht lustig ฉันไม่ตลกด้วยนะ คือฉันไม่ขำนะ lustig นะ ไม่ขำไม่ตลกนะอ่า Außerdem นอกจากนี้นะคะ mag ich das nicht ฉันก็ไม่ชอบด้วยนะ หรือไม่ใช้ außerdem นะคะ Was du mir gesagt hast นะ ist nicht lustig นะ Ich mag das nicht คือฉันไม่ชอบนะ อย่าพูดอีกนะอ่า Sag das bitte nicht mehr อย่าพูดอีกนะ ไม่อย่างนั้นนะ คือฉันเนี่ยจะแบบโกรธแบบเป็นนางมารร้ายเลยใช้คำว่า wütend โกรธโมโหเป็นนางมารร้ายนะคะอืมอย่าพูดอีกนะ Sag das bitte nicht mehr sonst นะ werde ich richtig wütend ลอยพูดดู